กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกทุกท่านครับชายพนมมาแล้ว10 นิ้วนบปรบมือไหว้พี่น้องทุกท่านคึดฮอดคึดถึงคือเก่าคือเก่า9ฮวงจุ้ยห้องนอน จัดให้ดีมีแต่รวย9ฮวงจุ้ยห้องนอน จัดให้ดีมีแต่รวย มาลองดูกันว่านะครับทำอย่างไรบ้าง 1. ในห้องนอนและเตียง ตั้งอยู่ในทิศที่ดีที่สุด ทิศที่เป็นมงคล คือทิศเหนือ กับทิศตะวันออก ส่วนทิศตะวันตก กับทิศใต้ ถือว่าเป็นทิศอัปมงคล ถ้านอนเอาหัวไปทางทิศตะวันตก จะทำให้เจ็บป่วยอายุสั้น เพราะเป็นทิศ คนตาย 2. พยายามนอนให้ศีรษะและเท้า ขนานไปกับแนวประตูห้องนอน อย่านอนในแนวขวางประตู หรือนอนหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ผู้คนรอบด้าน โดยเฉพาะผู้ร่วมงานเกิดความกระด้างกระเดื่องและไม่เชื่อฟังคุณ 3. อย่านอนเอาศีรษะหรือเท้าชี้เล็งไปทางประตูห้องนอน เพราะการนอนเอาศีรษะ หรือเท้าเล็งไปทางประตูห้องนอน จะทำให้โชคลาภติดขัดไปหมด 4. การนอนติดกับประตูห้องน้ำ หรือห้องสุขา อาจจะทำให้คุณมีสุขภาพไม่ดี และเจ็บป่วยยังทำให้ประสบแต่ปัญหายุ่งยาก เป็นประจำในธุรกิจการงาน ทั้งนี้เป็นเพราะพลัง หยินของห้องน้ำ สุขามีอำนาจเหนือกว่าพลังหยาง และทำลายพลังหยาง ซึ่งมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจ และแม้แต่การนอนให้ปลายเท้า ชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควรกระทำเช่นกัน เพราะมันทำให้คุณตกอยู่ในภาวะยุ่งยากตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ 5. อย่านอนภายใต้แนวคาน หรือคือโผล่ออกมาเป็นเพดาน หรือแนวเหลี่ยมของมุมเสาที่เล็งพุ่งตรงมาอย่างที่นอน เพราะจะทำให้การงานเกิดความผิดพลาด ถูกตำหนิจากเพื่อนร่วมงาน เจ้านายจะเป็นปรปักษ์กับคุณ และเหนืออื่นใดคุณจะเป็นโรคปวดศีรษะโดยไม่มีสาเหตุ 6. ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง ไม่ควรนอนกับพื้น ห้องจะเป็นมงคล และห้องนอนควรอยู่ชั้นบนของบ้าน ไม่ควรอยู่ชั้นล่าง จึงจะมีโชคลาภและความร่ำรวย 7. ห้องนอนสองห้อง ไม่ควรเปิดประตูให้ตรงกัน เพราะจะทำให้เจ้าของห้องทั้งสองเกิดความขัดแย้งกันได้ 8. รูปทรงของห้องนอน ควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จึงจะเป็นมงคล รูปตัวเอลจะเป็นอัปมงคลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าด้านต่อไปเป็นตัวเอลนั่นก็เป็นที่ตั้งของห้องน้ำ 9. การนอนหรือการตั้งเตียงระหว่างประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำจะทำให้โชคลาภสูญหาย เพราะโชคผ่านเข้ามาทางประตูและเลยออกโดยเร็วทางท่อระบายน้ำของห้องน้ำนี่ก็เป็น9ฮวงจุ้ยห้องนอนนะครับ จัดให้ดีมีแต่รวยนะครับ ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ฟังแล้วชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชายพนม และช่องเครือข่ายที่ขึ้นเมืองเกิกเมืองเกิกอยู่บนหน้าจอสำหรับวันนี้ขอให้ท่านสุขภาพดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกงวดสวัสดี